สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่าเขาสงสัยอะไรในตัวคุณนะ เขามีข้อสงสัยเขามีความสงสัยอะไรในตัวคุณบ้าง เขาสงสัยว่าคุณอย่างงู้นอย่างนี้อะไรบ้างนะ มาดูสิว่า ใน มาล้วงลึกในจิตใจของเขาว่าเขาสงสัยอะไรในตัวคุณบ้างนะคะ แต่เขาไม่ได้ถามไม่ได้ ถามนั่นแหละ <laughs> เขาสงสัยอะไรในตัวคุณบ้างจ๊ะ Six of Wands Queen of Wands The High Priestess The Death Ten of Cups Seven of Wands Two of Pentacles Ten of Swords The Hangman Nine of Wands เขาสงสัย ว่าคุณมีใคร แล้วหรือยัง คุณมีใครหรือเปล่านะ คุณมีคนในความลับของคุณหรือเปล่าหรือคุณเป็นคนในความลับของใครหรือเปล่า เขาสงสัยนะอันดับแรกแล้วก็สงสัยใน การงานของคุณคุณทำงานอะไรนะ คุณเป็นใครนะ คุณเป็นอย่างไรนะ เขาสงสัยมากเลยนะเขาสงสัยว่า ในงานของคุณเนี่ยต้องพบปะผู้คน มากมายคุณเป็นที่รู้จักกับคนหมู่มากในเรื่องของสายการงานคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูง คุณแอบเก็บใครไว้ในห้วงหัวใจของคุณหรือเปล่าเขาไม่สามารถรู้เลย คุณหย่าร้างหรือคุณ โสดสนิทคุณเป็น คล้ายๆกับว่า คุณมีครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเขาสงสัย นะคุณมีลูกเล็กๆคุณมีครอบครัวหรือว่าคุณเป็นแม่ม่ายหรือเปล่า <laughs> เป็นพ่อม่ายลูกติดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วงานของคุณน่ะแบบดูดีดูดี เป็นที่รู้จักคนเยอะ เป็นไปไม่ได้หรอกว่าคุณจะไม่มีใครซุกไว้โอ้เขาคิดอย่างนี้นะคุณ เขาอะรู้สึก แบบ เจ็บปวดทรมานมากเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะ action กับคุณอย่างไรเพราะเขาไม่รู้เลยว่าคุณ มีใครอยู่หรือเปล่าอันดับแรกเลยคุณโสดไหมนั่นแหละ อันดับแรกเลย แล้วหน้าที่การงานของคุณเขาเข้ามาส่องคุณมันดูเหมือนว่า คุณนะดูเลิศเลอ perfect เป็นคนที่มีทรงเสน่ห์เป็นคนดูดีอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ว่าคุณจะไม่มีใครอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกเครียดมาก เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น FC ตัวยงของคุณ โอ้นะเขาสงสัย ในตัวคุณแบบนี้นะ อันนี้ก็คือแบบ หลักๆเลยเนาะ